อ่ะโอเคครับผม เริ่มกันเลยนะครับวันนี้ ไฟฟ้าแล้วก็วงจรไฟฟ้านะครับเขาบอกว่าอย่างรูปภาพนี่เป็นเรื่องของไฟฟ้าสถิตเขาบอกนักเรียนเคยใช้มือลูบหลังแมวไหมนั้นเมื่อกี้ก็พวกเราตอบกันไปแล้วนะเอากิจกรรมที่เคยเอาลูกโป่งถูผมเอาไม้บรรทัดมาถูผมนะยี แล้วก็เอาไปแตะวัตถุที่มันน้ำหนักเบาๆมันจะมีการดูดกันอะไรขึ้นมานะครับนะ อ่ะไปดูการเกิดแรงไฟฟ้านะครับแรงไฟฟ้าแรงไฟฟ้านี่คืออะไร ไฟฟ้าเขาบอกว่าเกิดขึ้น นะระหว่างประจุด้วยกันประจุไฟฟ้ามีอยู่ กี่ประจุเอ่ย นะประจุบวกกับประจุ ลบ นะครับแล้วก็จะมี อยู่2แรงก็คือแรงดูด กับแรงผลักเคยเล่นแม่เหล็กไหม นะ เคยไหมครับ แม่เหล็กถ้าขั้วมันต่างกันมีบวกกับลบใช่ไหม เวลาที่มันจะดูดกันนะมันต้องมีขั้วที่ต่างกันมันถึงจะเคลื่อนที่เข้าหากันนะครับนะแต่ถ้าขั้วมันเหมือนกันอย่างเช่นลบกับลบ บวกกับบวกมันจะเป็นไง ผลักมันจะดันกันออกใช่ไหม ใช่มันจะผลักกันออกข้างนอก ใช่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 นะครับ นี่นะครับ นะ ในวัสดุเขาจะมีประจุอยู่ในวัสดุมีประจุประจำตัว นี่ เห็นไหมครับ เวลาที่อย่างรูปแรกเนี่ย ประจุมันยังเป็นไง มันกระจัดกระจายกันอยู่ใช่ไหมพอเอามาถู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 นะครับก็เกิดเป็นแรง นะเกิดเป็นการจัดเรียงของประจุใหม่เอาลบมาอยู่ฝั่งนี้เอาบวกมาอยู่ฝั่งนี้หันหน้าเข้าหากันพอขั้วต่างกันลบกับบวกมันก็เกิดการดูดกันนะนี่ขั้วต่างกันเห็นไหมครับมี ประจุไฟฟ้ามีอยู่2อย่างใช่ไหมมีบวกกับลบนะอันนี้คงไม่ต้องแคปเนาะง่ายๆนะครับ ไปต่อได้เลยตัวอย่างการเกิด แรงไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน นะอย่างช่วงฤดูหนาวอากาศแห้งๆเสื้อผ้าอาจถูกดูดติดตัวของเราได้ เคยเป็นไหม นะในช่วงฤดูหนาวอากาศแห้งๆ เสื้อผ้ามันจะติดอยู่ในตัว ดูดหรือใครอากาศไม่หนาวไม่อะไรก็เคยถอดเสื้อแล้วมีเสียงประจุไฟฟ้าไหม เวลาเสื้อกีฬาแห้งๆ ไม่รู้เคยเป็นเปล่านะถอดแล้วเป็นประจุเลยเสียงป๊อแปะป๊อแปะนะ หรือการเนี่ยอะไรครับลูบ ขนแมวหลายๆครั้ง ทำให้มีขนแมวติดมือมาหลายเส้น บางคนบอกว่าเอ้ย ขนแมวหนูร่วงก็เลยติดมือมา ลูบไปปุ๊บขนติดเพียบเลยแมวขนหล่นหมดตัวเลยติดมือ <laughs> นะไม่ใช่นะขนหนูติดเปล่า ขนหนูเคยติดเปล่า อ่ะแล้วก็หวีผม เห็นไหมครับเมื่อหวีผมหลายๆครั้ง จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ เคยเป็นไหมหวีผม แล้วตั้งผมตั้งตรงเลยเคยเป็นเปล่านะผมชี้ขึ้นอย่างนี้เลยเป็นเปล่า เพราะว่าหนู เป็นคนหัวหยิกครับหัวหยักดึง <laughs> หวีติดผม ดึงออกไม่ได้ <laughs> นึกว่าเกิดประจุไฟฟ้าที่ไหนได้นะ ผมเป็นลอนนี่เองอ่ะต่อไป นะครับ ง่ายๆนะครับเขาบอกว่าแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ที่เราเอามาถูที่เกิดการสัมผัสเสียดสีเขาเรียกว่าไฟฟ้าสถิตนะ เรียกว่าไฟฟ้าสถิต อันนี้ก็มีการทดสอบง่ายๆ นะหรือตอนนี้ใครที่มีหวีอยู่ใกล้ๆตัวครับนะลองทดสอบดูสิ นะวันนี้ให้การบ้านเป็นคลิปดีไหมนะเอาหวีผมแล้วก็ ไปติดกระดาษดูเป็นคลิปดีไหมวันนี้ นะใครว่าดียกมือ เย้ ดีทุกคนเลย <laughs> ดีไหม เดี๋ยวให้ทำคนละแบบดีกว่าทำคนละแบบดีกว่า <laughs> นะเดี๋ยวนี้เอาไปหวีผมแล้วก็เอาไปแตะกับ กระดาษเศษกระดาษไม้บรรทัดก็ได้นะไม้บรรทัดถูถูถูแล้วลองดู อ่ะต่อไปครับ ยังไม่มีอะไรให้แคปเนาะ ง่ายๆเองนะครับ เขาบอกว่าแรงไฟฟ้าไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกวัตถุ ไม่ได้เกิดทุกอย่างนะครับเขาบอก นี่ตัวอย่างที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้านะครับ พลาสติก ยาง แก้ว ส่วนวัสดุที่ทำให้เกิดไฟฟ้าค่อนข้างยากหรืออาจจะไม่เกิดเลยนี่ครับพวก โลหะ นะโลหะกับไม้อันนี้หมายถึงเวลาที่เอามาถูกันนะเอามาถูกันเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดแรงเสียดสีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเอามาถูเราลองดูขวดพลาสติกก็ได้ใช่ไหมขวดพลาสติกขวดน้ำถูหัว ยางนะครับหรือแก้วเอาผ้าเช็ดเช็ดเอาผ้าเช็ดลูบดู ลองดูว่า มันจะมีไฟฟ้าสถิตไหม ส่วนการถูโลหะถูไม้ไม่ค่อยเกิด นะ เขาบอกว่าเกิดได้ยากค่อนข้างยาก นะไม่ใช่ไม่เกิดนะครับขออภัยนะ อ่ะต่อไปนะครับต่อไปเลย ปัจจัยก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้า ขึ้นอยู่กับ1ความชื้นความชื้นของวัตถุก็คือถ้าวัตถุมีความเปียกใช่ไหมชื้นใช่ไหมใช่เปียกไหม นะ อย่างเช่นเราก่อไฟอ่ะถ้า ก่อไฟหมูกระทะอย่างเงี้ย เวลากินแรกๆอ่ะ ก็จุดง่ายอยู่พอน้ำหมูกระทะมันไหลลงไปมันเริ่มเปียก เป็นไง กลายเป็น เริ่มชื้นใช่ไหมเริ่มชื้นก็ไฟก็เริ่มดับนะเราก็กำลังหิวร้อนๆไฟก็ไม่ทันใจ <laughs> ชะเอมบอกโยงมาอีกแล้ว หมูกระทะจนได้นะครับ แหมเป็น the best เลยหมูกระทะเนี่ย แล้วก็ ต่อไป ประเภทของวัตถุ ก็คือชนิดของวัตถุนั่นเองนะครับว่าอะไรที่ทำให้ มีผลต่อการเกิดก็คือชนิดของมันนั่นเอง แล้วก็ อันต่อมาก็คือ ระยะ เวลาที่ใช้ถูกับวัตถุ นะครับอันนี้ก็คือหมายถึงเวลาถูบางอย่างต้องใช้เวลาพอสมควร ถูกันเสียดสีกันอย่างเงี้ย <coughs> อย่าง ไม้เนี่ย ไม้ก็ไม้บางชนิด ไม้ไผ่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ที่เวลาเกิดไฟป่าไม่มีใครไปจุด เพราะเกิดจากต้นไม้เป็นไงครับ ต้นไม้เป็นไง อย่างกอไผ่ มันเสียดสีกันใช่ไหม เสียดสีกันนานๆนานเข้านานเข้าแล้วมันก็เกิดความร้อนนะก็กลายเป็นเชื้อเพลิงขึ้นมา มันใครเคย ดูสารคดีพวกเอาชีวิตรอดในป่าไหม เวลาที่ เขาจะมีคนแสดงวิธีจุดไฟใช่ไหม นะแสดงวิธีจุดไฟ เอามือปั่นเอาไม้ปั่นอะไรเนี้ยให้มันเป็น เชื้อเพลิงขึ้นมานะครับก็เกิดจากความร้อนเราต้องเลือกชนิดไม้ที่แห้งไม่ชื้นเกินไปไม่แห้งเกินไปอะไรประมาณนี้ถ้าเราสังเกตใช่ไหมครับเนื้อไม้พอดี พอดีต่อการ ติดไฟ นะครับพวกนี้นะเนี่ยก็คือระยะเวลาการถูบางชนิดก็ติดเร็วบางชนิดก็นานกว่าจะติด นะครับ ต่อไปเลย ผลของแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าผลก็คือถ้านำวัตถุมา ถูกันมาขัดกัน นะครับผลของมันจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนประจุก็คือแลกเปลี่ยนไอ้ขั้วบวกกับขั้วลบเมื่อกี้ประจุบวกประจุลบ นะครับจึงทำให้ นะวัตถุนั้นไม่เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับนะหากนำวัตถุที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าเข้ามาใกล้วัตถุที่มีน้ำหนักเบาจะเกิดการเหนี่ยวนำรู้จักการเหนี่ยวนำไหมเหนี่ยวนำก็คือดูดนั่นเอง นะครับดูดเข้ามานั่นเองเหมือนเมื่อกี้ การทดลองเอาหวีผมแล้วไปดูดเศษกระดาษที่มีน้ำหนักเบากว่าใช่ไหมครับมันก็จะดูดขึ้นมานั่นเองงงไหม นะ นี่นะครับยกตัวอย่างเช่น การถูไม้บรรทัด <coughs> อันนี้ทดลองได้นะเนี่ย นี่อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ มาจำไว้นะเพื่อได้ทำการบ้าน นะครับใช้ผ้าแห้ง ผ้าแห้ง <laughs> ขัดถูใบไม้ พลาสติกหลายๆครั้ง นะจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าขึ้นนะอย่างมีใครผ้าเช็ดหน้าจอโทรศัพท์นะ เขาเรียกผ้าอะไรนะผ้าไมโครผ้าอะไรใช่ไหม ผ้านาโนผ้าอะไรเนี่ยลองดูครับนะหรือผ้าขนสัตว์ผ้าขนหนูอะไรพวกนี้ลองดูสิลองไปถูไม้บรรทัดแล้ว ติดใส่กระดาษขึ้นมาไหมนะ โอเคอันนี้ไม่ต้องแคปเนาะ ผ่านไปได้ครับผม ต่อไป อ่ะเขาบอกหากนำวัตถุ2ชิ้นที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าเข้ามาใกล้กันจะทำให้เกิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้น นะถ้า2ชิ้นไม่เป็นกลางมาใกล้กันอย่างเช่น ผลักกัน ข้อนี้ก็คือทำให้ประจุมันเหมือนกันให้มันเป็นบวกบวกเหมือนกันหรือลบลบเหมือนกันเนี่ย ก็คือถูเหมือนกันเลยทั้ง2ใบ นะมีลูกโป่ง2ใบถูเหมือนกันเลย นะแล้วก็เอาไปใกล้กันมันก็จะผลักกัน แต่ถ้าถูลูกใดลูกหนึ่งมันอาจจะเกิดการดูดกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่ถ้าถูเหมือนกันเลยเนี่ยถูทั้ง2อันเลยนะถูทั้ง2อันมันก็จะเป็นประจุเดียวกันก็ทำให้มันผลักกันนั่นเองนะ คือถูด้วยชนิดเดียวกันด้วยนะนี่เห็นรูปภาพไหมครับนะ ลูกโป่งก็ทำจากวัสดุเหมือนกันผ้าที่เอามาถูก็เป็นผ้าชนิดเดียวกันถูพร้อมกัน นะอันนี้อาจจะลองเล่นที่บ้านกับน้องกับพ่อกับแม่อย่างเงี้ย กับหนูแฮมสเตอร์ได้เปล่าไม่รู้ ให้หนูถูอีกลูกหนึ่ง <laughs> ส่วนต่อไปเป็นการถู ชนิดเดียวกัน นะทำให้เกิดไฟฟ้าต่างกันจะเกิดแรงดูดอันนี้ก็คือถูใบหนึ่ง นะ ด้วยผ้าถูใบหนึ่งด้วยมืออันนี้เห็นไหมครับวัตถุที่ใช้ถูต่างกัน นะก็จะเกิดขั้วที่ ต่างกันนะครับนะเห็นไหมครับถ้าถูเหมือนกันวัตถุเหมือนกันอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิด ประจุมันผลักกัน ลูกโป่งก็ผลักกันออกแต่ถ้าวัตถุชนิดเดียวกันถูด้วยต่างกันนี่อันนึงถูด้วยมืออันนึงถูด้วยผ้านะมันก็จะเกิดประจุ คนละอันแล้วก็จะดูดกันนั่นเองนะครับนะยากๆซับซ้อนหน่อยเดี๋ยวครูแคปส่งไปให้นะครับ ต่อไป นักเรียนคิดว่าลูบหลังแมวหลายๆครั้งนะคำถามแรกเมื่อกี้จะเกิดผลอย่างไรเพราะอะไร นะเขาบอกว่าเมื่อเราใช้มือลูบหลังแมว หลายๆครั้งทำให้ขนแมวตั้งชูขึ้นหรือขนแมวติดมือหลายเส้นก็เพราะว่ามีแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นนั่นเอง งงไหม เรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะพอเรื่องของ แรงของไฟฟ้าหรือไฟฟ้าสถิต นะขอพอไฟฟ้าสถิตแค่นี้ก่อนนะ โอเค